สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขเนาะวันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์พิเศษนะท่านผู้ชมเนาะเมื่อคืนได้ยินข่าวว่าเขาฝันดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฟังความฝันไปด้วยกันนะครับเอาเมื่อคืนฝันว่ายังไงครับ
อู้ฝันในความฝัน ฝันว่าได้จับกบ ในความฝันนั้น กบเยอะมาก แต่มันเป็นกบจำศีล ขุดขุดไปทางไหนก็เจอ ขุดไปตรงไหนก็เจอ ในความฝันนั้น กลัว กลัวแต่ก็จับจับทุกตัวเลยแต่ก็กลัวแต่ก็จับ
อืม เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
เยอะเยอะมาก
เยอะมากนะท่านผู้ชม
งวดงวดที่แล้วนั้นฝันว่าปิงเกาะขา
อืม
แต่ไปรักเลขคนอื่น ไม่รักเลขตัวเองแต่งวดนี้ฝันว่าได้จับกบ
อืม ไปจับกบเยอะมากๆครับ
เยอะมาก
แล้วตัวเลขที่ชอบชอบตัวไหนครับที่ว่าฝันว่าจับกบ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะท่านผู้ชมเนาะที่คนที่เขาฝัน เขาชอบเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับสำหรับตัวเลขที่เขาชอบก็เป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ก็สำหรับตัวเลขก็เก็บไปพิจารณานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับแล้วมีตัวไหนที่ชื่นชอบอีกไหมครับสำหรับตัวเลขงวดนี้ ไม่มีแล้วเนาะ
รักรักแค่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดว่าจะตามแค่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
งวดก่อน ปิงเกาะขาก็ได้แปดสามแต่ก็ไม่เอา
อืมงวดที่แล้วไม่ไม่ถูกใช่ไหม
งวดที่แล้วตามเลขคนอื่น
อ๋องวดที่แล้วตามเลขคนอื่นนะท่านผู้ชม
จ้า เอาไปเป็นแนวทาง
อืม แนวทางนะครับสำหรับงวดนี้เนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
จ้า
หลวงตาช่วยเล่าความฝันให้ฟังด้วยครับว่างวดนี้ยังไง
อ๋อ ฝันว่าคืนตัดไอ้ต้นแต้ ตัดต้นแต้
แล้วยังไงต่อครับ
มันยาวๆก็เลยตีไปเป็นห้าสี่สี่ต้นไม้มันเลขสี่
ต้นไม้เลขสี่
เลขสี่
อืม
ก็เลยตีไปสี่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 สามสามสี่
อืม
อ๋อฝันเมื่อวานฝันจนว่ามันสะดุ้งขึ้นก็ฝันว่าตีคนตีโยมไม่รู้ตีใครหรอก
อืม
ตีเอาให้ตายเลยตีเอาตีเอาตีเอาจะมาบุกขึ้นมาก็โอ้เลขสามสี่สี่บ่เลขสามสี่บ่
อืม
จะมาก็เลยสี่สามสี่สี่สาม
ครับ
ก็สี่สี่แค่นั้นเอง
ครับ
ถ้ามันเข้าให้ก็แล้วจะดวงซื้อ
แล้วแต่ดวงเนาะ สามสี่สี่กับสี่สี่ใช่ไหมครับ
ผ่อนถ้าหากว่าเป็นเหมือนแต่ก่อน มาว่าถูกแล้วแหละลูกเติม เพราะว่าซื้อเสร็จแล้วจะมาเอาไว้ใจมอนแล้วก็ฟันเห็นไอ้นั่น ฟันเห็นไอ้ทาย ทำงานกับทายทั้งคืน ทายก็ถูกแต่ก่อน
อืม อืม
แต่ทุกวันมันธาตุมัน เสื่อมหมด แต่ก่อนไปอยู่โรงสีหมอสุพรรณ เขียนเลขเอาไว้ในมอนฟันเห็นป่าเทพ
ครับ
เทพบ้าผู้หญิงคนผู้หญิง
อืม
เอาทะเลนี่ถูกฟันเห็นให้เห็นป่าเทพอีก หลับไปอีกฝันเห็นอีกไปบอกหมอเอี่ยมหมอเอี่ยมอยู่สังขาร
อืม
บอกหมอเอี่ยมแกก็ซื้อแต่ก่อนห้าร้อยบาทโอ้ยแกให้เงินซื้อเหล้ากินมันเมา
ครับ
ให้ไม่เยอะแล้วที่ห้าร้อยบาท
อืม
ทุกวัน เจ้าของเอง มันยังไงหลงโยมมัน ธาตุมันเสื่อม
ครับ
มันเป็นบางวัน วันไหนที่เรา
อืม
ท้องมันดีท้องมัน ไม่อึดอัด ก็นอนหลับก็ฝันดี
ครับ
ทานฉันก็ไม่เยอะ
อืม
ถ้าฉันเยอะเออท้องมันอึดอัดฝันไม่เหมือน ฝันตั้งแต่หนึ่งทุ่มไป ตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปหาหกทุ่มไม่เอา
ครับ
จะไปเอาช่วงตีหนึ่งถึงตีสามตีสี่
อืมช่วงนี้ฝันดี
ฝันแม่น ฝันแม่น
ก็คือฝันเป็นจริงใช่ไหม
ฝันเป็นจริงจิตเรามันสงบ
ครับ
ถ้าแต่ทุ่มหนึ่งไปหาหกทุ่มเรื่องที่คิดเอาไว้มันจะไป ทำให้เราฝัน ไม่ดีหรอก
อืม แล้วแล้วงวดนี้ชอบตัวไหนครับหลวงตา
ตัวที่ชอบก็ ที่สี่
ชอบสี่สี่ใช่ไหม
มันวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็มีดับปฏิทินมันจะมีเรื่องใหม่มีเลขคู่อยู่สองสอง
อืม
ปั๊มมันออกคู่
ครับ
มันจะได้ก็ได้จนช่วงช่วงกลายวันจะออก
ครับ
ไม่เคยฝันเลย
คนนั้นเขาบอกว่าถ้ามาขอหวยกับแม่ตะเคียนทอง ก็ว่าให้มาขอช่วงเย็นหมดหลวงตาจะถูก เขาจะให้ช่วงช่วงเย็นช่วงค่ำใช่ไหม
อ่า
แต่ช่วงกลางวันนี้ถ้าทำไมเขาไม่ค่อยให้เป็นเพราะอะไรครับ
มัน เจ้าของเขามัน ตอนพวกนี้ตอนกลางวันเขาก็นอน
อื
ตอนกลางคืนเขาออก
ม
เหมือนอย่างหลวงตาไปทำเขาไอ้ครีตอนที่มันอยู่พามาทำที่ไอ้สวนสีดาตรงนั้นแหละไอ้รอยรอยเก่า
อ๋อเขา ครับ อืม
วันฝนมันรินทั้งคืนเลย ใกล้สว่างเลยตีสี่แล้วมาทำมา
ครับ
ก็จะจัดแจง เตรียมได้กับ ห้าพอดีรถวิ่งพอดีเลย
อืม
ครูเขาเข้า ครูเขาก็ <coughs> ให้ให้นั่งเขาทำกระต้นจะบกนะครับบุใหญ่
ครับ
<coughs> พอครูเขาเขาเรียกลงมาก่อนลงมาก่อนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ ลงมาก่อนเอ๊ะ
อืม
ทำไมแต่ <coughs> ให้เช้าแต่ไรมันมาเรียกเรียกอะไร กำลังจะนอนเขาอะ
ครับ
คือเขานอนกลางวัน
อ๋อกลางวันนี้เขานอนใช่ไหม
นอนกลางคืนเขาเดินพวกนี้
กลางคืนเขาเดิน
ไม่ได้ไม่ได้ลงมาก่อน
อื
<coughs> ลงมาก่อนชื่ออะไรชื่อลอนเขาชื่อลอน
ม อืม
ก็ลงมา <coughs> มาขอไอ้นั้นเขาคอยไอ้ซื้อไอ้อะไรหุ้น
ครับ
ขอตอนเที่ยงให้ออกตอนเที่ยงเลยนะ
อืม
เปิดตลาดไม่เอาเอาตอนเที่ยง
อืม
เขาก็เขียน เลขห้า เลขห้าเสร็จมันจะดินฝนมันตกด้วยเขา
ครับ
ทำจนนี่ลึกขนาดนี้เลย
อืม
มันก็ ทำอยู่นั่นแหละ
ครับ
ไอ้คนซื้อห้าศูนย์ห้าศูนย์
<laughs>
<coughs> อันที่จริงมันไม่ใช่ ตอนเขาจะเขียนเลขห้าเนี่ยเขาอันนี้ก่อนนี่
อืม
เอามือห้านิ้วโกยจนลึกขนาดนี้เลย
ครับ
โกยเสร็จโกยเสร็จเขาก็เขียนห้าแล้วก็เขาก็ทำ ไปซื้อแต่ห้าศูนย์มาซื้อห้าตัวนี้ห้าไอ้ที่
อืม อืม
เป็นเลขเก้า
ครับ
มาซื้อห้าเก้าถูกมาสิบบาท
อืม
ไอ้ตัวนี้เขาซื้อตัวละห้าร้อยผิดเฮ้ย
ครับ
ใจไม่ออก
<laughs>
มันแม่นนะพวกครูที่แม่นจะมาเดินตามหาว่าจะเรียนเอาเขา
ครับ
ไม่รู้เขาไปไหนมันอยู่ที่คอคนนั้น
อืม ครับ
ตายแล้วตายเลยมั้ย
ก็ไม่รู้เนาะว่าไปไหนแล้วใช่ไหม อืม คนนั้นเขาบอกว่าให้ผมมาช่วงเย็นเขาบอก ผมก็เลยว่าช่วงเย็นผมก็ไม่ค่อยว่างเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน
ธรรมดา เจ้าที่ พวก เจ้าแม่ ทำไมจุดธูปเจ็ดดอกพ่อแกบอกไว้
เจ็ดดอกใช่ไหม อืม
หลวงปู่สวงถ้าไม่เคยจุดก็จุดสิบหกดอกก่อนแรก
ครับ
พอ ช่วงต่อมาก็เก้าดอก
ครับ
จุดเจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิก็จุดเก้า
ครับ
จุดจุดจุดแกบอกไม่ได้จุดเอาไว้จุดถึงร้อยร้อยแปดทูบนั่นหมด
อื
รอบจักรวาลเลยนะ
ม ครับ
คอยมาวันที่ยี่สิบแปดจะขึ้น
ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดตอนประมาณไป มาแปดโมงเก้าโมงก็ทำพิธีขึ้น พ่อแกกำลังไปเอาคลองที่อุบลคลองใหญ่
อืม วันที่ยี่สิบแปดที่ใกล้จะถึงนี้ใช่ไหม
ห่อน
ครับ
แกไป เมื่อวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า
อืม
แกไปวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ก็ แกก็นอนคืนหนึ่งแกไปวาดรูปอันนั้นให้เขาด้วย
อืม
วาดรูปไอ้ เจ้าพ่อมุสลิม
ครับ
ที่ถ้ำนะ
วันที่ยี่สิบแปดเขาจะมาทำอะไรนะหลวงตา
มา ขึ้น มา นิมนต์ ไอ้ พระราหู ขึ้นพระราหูมีอะไรมีอะไรทุกอย่างแล้ว
อืม ครับ
มี บายสี
อ๋อ ตรงนี้ผมลืมเห็นเนาะ
เออ
วันที่ยี่สิบแปดเขาจะมาทำพิธีบ่
เอามาทีแกก็ทำไป
กี่โมงหลวงตาเดี๋ยวผมจะมาทำข่าวที่นี่
มาเขาเขามาเยอะกันเยอะเลย
อืม เดี๋ยวหลวงตาโทรไปบอกผมหน่อยก็ได้เด้อ
วันที่ยี่สิบแปด ได้วันที่ยี่สิบแปด
ครับ
มาเลยก็ได้วันที่ยี่สิบแปดแปดโมง
ครับ
เขาทำที่เก้า
ครับ
แต่วันที่ยี่สิบเก้าก็ถวายกฐินตรงนี้เลยอีก
อืม
แกเลยเป็นคนทำกฐิน
ครับ
เพราะอาตมาไม่มีกฐินแกเลยทำให้
ครับ
แกกฐินโจรไปเลย อยู่ก็ถวายกฐินโจรเลย
ครับ สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้ทำไมถึงให้ชอบให้ช่วงเย็นครับ เพราะอะไร
เขา เขาชอบชอบให้แต่ช่วงช่วงเย็นกับช่วงช่วง
กลางคืน
ช่วง กลางคืนแล้วก็ช่วง กลางเย็นตอนเย็นน่ะ
ตอนช่วงเย็น
ครับ
เพราะอะไร
เพราะเขาให้แต่ช่วง ช่วงนั้นเลย
อืม แล้วแล้วมีใครกล้ากล้ามาขอไหมช่วงเย็น
ก่อนก่อนนักนักเรียนเลิก
ๆ ก่อนนักเรียนเลิกเขาก็จะให้
ครับ
อืม
แล้วก็มีพวกนั่นพวก มีพวกอะไรพวกน้ำส้มน้ำอะไรอ่ะ
น้ำส้มน้ำแดงเอามาถวาย
ครับ มาถวายแล้วก็จุดธูปจุดอัน
จุดธูปขอเขาถึงจะให้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่จุดธูปขอเขาให้ไหมครับ
เขาไม่ค่อยกลางเว้นเขาไม่ค่อยให้หรอกแต่เขา
อืม
ต้องมีน้ำแดง
ต้องมีน้ำแดง เขาชอบกินน้ำแดงบอก
ครับ
อืมเขาชอบกินน้ำแดงนะท่านผู้ชม ใครที่มาขอเนาะเขาบอกว่า ช่วงประมาณสี่ห้าโมงหรือช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะท่านผู้ชมเขาจะให้เนาะ
ครับ กลางกลางวันนี่เขาไม่ค่อยให้
กลางวันเขาเขาไม่ค่อยให้ อืม ส่วนมากจะมาขอช่วงเย็นกัน
ครับ
เป็นเวลาที่เขาให้ใช่ไหม
ครับ ช่วงคนคนคนเงียบเงียบเขานั่งให้
งวดที่แล้วมีใครถูกกี่คนที่แถวบ้านเนี่ย
เป็น ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครถูก
อืม คือเขาไม่ได้มาขอบ่หรือยังไง
เขาก็ไม่ค่อยมา
ก็ไม่ค่อยมาวุ่นวาย
ครับ
อืม
มีแต่คน คน
แต่มีแต่หลวงพี่ที่ว่าถูก
อาจารย์ ครับ
หลวงพี่ท่านสึกไปหรือยังที่ว่าถูกหวย
สึกแล้ว
สึกไปแล้วท่านอยู่บ้านไหนครับ
มันเสรียงอะไร
อ๋อเขาอยู่บ้านเสลียงเนาะ
มีแต่เขาเขาเอาแต่ตอนตอนเย็นเย็น
อ๋อเขามาเอาช่วงเย็น
ครับ
อืม ช่วงเย็นเขาก็จะให้เลยแต่เราไปโรยแป้งไว้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็พอถึงเย็นก็เดินมาดูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วเขาก็เขาก็นั่งให้เลย
อืม เขาก็ให้เลย
ครับ
อืม
แล้วเขาก็มี น้ำส้มมีน้ำแดงมาจุด
มีน้ำส้มน้ำแดงมาถวายก่อน
ครับ
แล้วก็ท่านก็จะให้
ครับ
อืม ส่วนมากจะถูกสามตัวหรือว่าสองตัวที่ท่านให้บ่อย
สองตัวสามตัวก็
ๆสองตัวก็ให้สามตัวก็ให้ก็ถูก
ครับ แล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ดวง
อืมแล้วแต่ดวงของแต่ละคน
ครับ
ครับ ถูกหวยกันไหมงวดที่แล้ว ถูกหวยกันไหมครับ
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยอืมไม่ได้มาเอากับเขาบอก
เออ
ไม่ได้มาเอากับแม่ตะเคียนบอก
ไม่ได้เอาความฝัน
อืม อืม งวดที่เราได้ก็ไม่ได้ซื้อเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
เห็นตัวสีแดงเลยแต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
อืมเสียดายเนาะท่านผู้ชม
เสียดาย
เขาเห็นแต่เขาไม่ได้ซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ
มาช่วงตอนตอนเย็นเย็น
มา
ตอนช่วงนักเรียนเลิกอ่ะ
มาช่วง นักเรียนเลิกเขาก็จะให้เลย
ครับ
อืม
คนเงียบเงียบ
สำหรับใครที่อยากจะมาขอนะท่านผู้ชมมาขอตัวเลขขอโชคขอลาภก็มาช่วง หลังนักเรียนเลิกนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นช่วงค่ำเลยนะท่านผู้ชมเจ้าแม่ตะเคียนทองที่นี่ ท่านก็จะชอบให้ช่วงเย็นนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ดูอยู่เนาะอยากมาขอโชคขอลาภที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะก็มาขอได้ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมหลังจากนักเรียนเลิกเนาะช่วงเย็นๆ หลังบ่ายสี่โมงนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นช่วงค่ำเลยนะท่านผู้ชมก็จะมี น้ำแดงน้ำส้มจุดธูปขอด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ติดตามแอดมินนะครับในคลิป นี้นะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เรามาขอนะท่านผู้ชมสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชม สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนทองวัด วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็จะลืมชื่อนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไหนขอตรงไหนนะโอเคปะ ไปดูให้หน่อย เดินเข้าไปดูให้ด้วยเห็นตัวไหน เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขกันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะซูมเข้าไปดูให้นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม เห็นไหม เราเห็นตัวเลขไหม ค่อยๆส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อจะเห็นตัวเลขขึ้นมานะท่านผู้ชม เห็นไหม
ไม่เห็น
ดูดีๆ ตรงนี้มองไปเห็นเลขห้านะผู้ชม
ครับเออนั่นแหละ อืม
ห้าอะไร ห้ากับอะไรดูสิ เลขห้ากับเลขอะไร
หนึ่งตัว
ฮะ
ห้าหนึ่ง
ไหนหนึ่งอยู่ตรงไหน
ข้างๆ
ไหนชี้ดูสิ
ใช่หรือเปล่า
ไหนหนึ่งไม่เห็นมีเห็นเลขหนึ่งเลย เห็นเลขเจ็ดใช่ไหมนั่นน่ะ
อืมไม่ใช่
ใช่เจ็ดไหม
ครับ
ก่อนก่อนเลขเจ็ดมีเลขอีกตัวหนึ่งนะดูซิว่าเป็นเลขอะไร เห็นไหมอยู่ก่อนหน้าเจ็ดอ่ะ
เรียกอะไรเลย
นี่ตรงนี้นะ
เออ
ตรงนี้นะท่านผู้ชม
ครับ
เลขอะไรดูซิช่วยดูหน่อย อันนี้ไม่เจ็ดก็สามนะนี่
อืม
มันเจ็ดเหมือนสามเนาะ
ใช่เลย ครับ
ไม่สามก็เจ็ดนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ละอะไร เป็นเลขอะไรนี้ เห็นไหม เอาดูดีๆ เลขอะไร อันนั้นเหมือนสามเหมือนเจ็ดเนาะ
ครับ สามสามเจ็ดโว สามเจ็ด
เลขห้าน่ะตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่มากตรงนั้นน่ะ อันนี้เหมือนเจ็ดเหมือนสาม
สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดบอก
ครับ
เขาบอกว่าเห็นเลขสามห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
เออ
เอาสามเอามาชี้ให้หน่อยที่สามอยู่ตรงไหน เราเอามือเอาเรามาชี้ดู เขาว่าเห็นสามห้าเจ็ดท่านผู้ชม ไหนสามอยู่ตรงไหนมาชี้ให้หน่อยสิ
ตรงกลางเหรอ
สามอยู่ตรงกลางใช่ไหม เลขเจ็ดอยู่ตรงไหน
ข้าง
เจ็ดอยู่ด้านข้าง เป็นสามห้าเจ็ดบอก
ครับ
สามห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเลขห้าตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ตรงนี้เลขเจ็ดหรือเลขสาม
เลข เลข เลขเลขสาม
เลขสามบอก
ครับ
สามห้าเจ็ดอยู่ตรงไหนเจ็ด
เจ็ดก็อยู่ฝั่งนู้น
เจ็ดอยู่ฝั่งไหนอยู่ตรงนี้
ฝั่งนี้
เจ็ดก่อนใช่ไหม
ครับ
เจ็ดสามห้าบอก
ครับ
เจ็ดสามห้านะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เจ็ดสามสามเจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
ครับ
เจ็ดสามห้านะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เจ็ดสามสามเจ็ด สามห้าห้าสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
อืม
สำหรับตัวเลขก็ได้มาแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูเนาะ
ครับ
เจ็ดสามห้านะท่านผู้ชม
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ดสามห้าห้าสามห้าเจ็ดเจ็ดห้านะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขก็อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม แต่แอดมินจะซูมเข้าไปให้ดูอีกรอบนึงเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
สำหรับตรงนี้นะท่านผู้ชม พอเห็นแล้วเลขเจ็ด เจ็ดอยู่บน เจ็ดอยู่บนจริงๆด้วย ตัวเลขเพิ่งปรากฏนี่
อืม
เนาะ
ครับ
นั่นน่ะเลขเจ็ด สามห้าเจ็ด
สามสาม
สามห้าเจ็ดหรือสามเจ็ดห้าเนี่ย
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดใช่ไหม
ครับ
อืม สามห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขชัดขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชม
ครับ
สามห้าห้าสามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามเจ็ดเจ็ดสามนะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
มองเห็นชัดเจนนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชม
ครับ
คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม สามห้าเจ็ดนะครับ สามห้าห้าสามห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสามสามเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลข อ่ะเดี๋ยวมาขอสัมภาษณ์นิดนึง มองเห็นตัวเลขชัดเจนไหมครับ
เห็น
ชัดเจนไหม
ไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัด <laughs> จะเห็นเป็นเลขอะไรอ่ะ
เลขเหมือนเลขนี่แหละ
สามห้าเจ็ดใช่ไหม
ครับ
อืมเห็นเหมือนกันกับแอดมินเนาะ
ครับ
อืมก็เห็นสามห้าเจ็ดเหมือนกันนะท่านผู้ชม
ครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขด้วยนะครับเอาไปบ่ายท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ